อ่า F F-22 Raptor นะครับ เราใส่ล้อแล้วนะครับ เราใส่ล้อแล้ว แบตสี่เซลล์นะครับ เดี๋ยวเราวิ่งเล่นให้ชินก่อนนะครับ เวลาเครื่องบินใส่ล้ออ่ะ อ่า เดี๋ยวเราเราเรามาลองมาวิ่งเล่นกันนะครับ เพราะผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เหมือนกัน
ความน่าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำเรในพระสงฆ์ สังคม ยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดเว้นโทษล่วงเกินนั้น กาลันจะมิงได้ไปเป็นพระ เพื่อ
น่าจะต้องขึ้นสุดสนามนะครับดูแล้วนะ
การต่อไป
เพราะว่า อี ดี เอฟ ทอร์กต้นมามาช้า
สาธุอุกาสะข้าพเจ้าขอไป ที่เดียวเดียว ที่โนโลกัตนะบรรจงจะขอถวาย
บินนิ่งดีมากนะครับ อันนี้คันเร่งอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แด่พระยุคลบาทแห่งสมเด็จพระมุนีนาถศาสดาจารย์ เจ้าผู้ที่จะตรัสรู้มิได้อยู่ชนพระบาทตัดประโยชน์ หมายหวังว่าจะได้แตกตัดตัดพระสัทธรรมเทศนา ผมมาจะโรกา ข้าพเจ้าขอเฉพาะตัวข้าพเจ้า แห่งท้าวมหาพรหมทรงกำเนิดลงมาจากนักพระพุทธโพธิปัญญา อัญชุลี อัญจะอัญชุลีอัปปติจาวลัง พญาตักจึงโยนด้วยโกนออก
อันนี้บินเองถ่ายเองนะครับ จะเสียวหน่อย เอามาทดลองครับว่าใส่ล้อมีอาการเปลี่ยนไปหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับ มีแค่ความรู้สึกว่าเอ้ยมันบินมันเหมือนอะไรเกาะๆตัวลำไป
ทองเข้ามาปกปัก ยังประกอบด้วย
มีความรู้สึกเหมือนอะไรเกาะๆตัวลำไป
โทสะโมหะเข้ามาปิดบัง จึงยังไม่เห็นลงในโอ จึงยอมแพ้ทุกขเวทนาหรือรู้ว่า เวียนเกิดเวียนตายมาหลายชาติก็เพราะความประมาทนั่นแหละเป็นต้น ถ้าได้สดับพระธรรมพระธรรมเทศนาบ้างหนหรือสองหน ก็พอ ได้ทราบ
เวลาหมดพอดีนะครับ เดี๋ยวฟ้าสว่างๆเดี๋ยวมา ทำคลิปบินให้ดูกันใหม่นะครับ F F-22 Raptor นะครับตัวนี้ เวลาหมดพอดีนะครับ ผมตั้งเวลาไว้สี่นาที
พวกทิฏฐาบรรดาเข้ามาขออารัธนาพระคุณเจ้าให้พานธรรม จงช่วยแนะนำแสดง
โอ้โหอุตส่าห์วางตัวเนียนๆ โดดนิดนึง คือผมก็กลัวมันจะเลยครับ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยเวลา เราไปต่อไม่ได้นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ สงสัยต้องไปตั้งศูนย์ใหม่นะครับ ดูแล้ว โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ